สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวิน SataKunG ในวันนี้เราก็กลับมาต่อกันกับเกม stardewvalley กันใน part ที่สองกันนะครับผมอะก่อนที่จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอะไป เราไปเล่นกันต่อเลยครับผมอะไป โอเคครับผมอะมาเรามาเล่นกันต่อเลยกันแล้วทำไมมันเวลาตั้งทุ่มกว่าๆแล้วอะ แสดงว่าก่อนที่ผมจะปิด ผมเลยกดออกป่ะเนี่ยตอนนี้มันทุ่มกว่าๆแล้วอะ โอเคจากโปรเกรสล่าสุดตอนนี้เรามีเบ็ดตกปลาแล้วเนาะก่อนที่นั่นไปเราไปนอนกันต่อดีกว่า ดู โทรทัศน์หน่อยสิพยากรณ์อากาศ ขอต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่รายการโคซูห้า โคตอนนี้วันนี้ฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวันก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วดวงล่ะ เหล่าวิญญาณมีความสุขมากโอ้ ลัคกี้เดย์โอเคเนี่ยนอนดีกว่า โอเคโอเคส่วนนี้จะว่างเปล่าหน่อยแล้วกัน น่าเหลือสามสิบ โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าสู่ในวันที่สามกันนะครับผมฮะ วันที่สามในฤดูใบไม้ผลิและฝนตก ไหนดูสิ โอ้โหฝนตกโอเคแสดงไม่ต้องรดต้นไม้แล้วมี energy เต็มเปี่ยม เราไปตกปลาดีกว่า ไหนๆก็มีตกปลาในตัวละไปเราไปตกปลาตกปลาเราไปตกปลากันดีกว่า โอเคโอเคมาเราถึงในส่วนของชายหาดกันแล้วครับผมเอ๊ะนี่อะไร นี่คืออะไรขอดูหน่อยสิ เปลือกหอยข้างหนึ่งอะไรสักอย่างเคยอยู่อาศัยที่นี่ อืม โอเค อ่าฮะนี่ไง แล้วผมบอกเอ้ยเอาตรงนะอันนี้คือ stardewvalley Tip สำหรับผมเลยนะก็คือคุณลองตกตรงนี้ดูดิคือผมตกไอ้ตรงเนี้ย มันได้ของดีเยอะเลยนะพวกแบบดาว ทองดาวอะไรพวกเนี้ยเออมันได้ของดีมากเลยมาเดี๋ยวลองต่อให้ดู เอาลืมไปมันไปไม่ถึงนี่หว่า <laughs> ลืมเลยพอดีมันผมเล่นแบบช่วงแบบท้ายๆเกมเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตกได้หรือเปล่านะได้แบบไอ้เท่ๆที่ผมพูดนะโอเค โอเคตอนนี้อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของหมวดสอนเล่นของกันเนาะ ก็คือเราจะมีส่วนของบาร์ที่เราต้องให้ปลาอยู่ในส่วนของตรงบาร์นะให้ได้เนาะเห็นไหมเนี่ยเราได้ดาวทองแล้ว ซึ่งในส่วนของมินิเกมเนี่ยจะเป็นมินิเกมขั้นๆก่อนจะตกปลาได้เนาะว่าคุณจะตกปลาได้หรือเปล่านี่นะครับผมอะ เดี๋ยวรอให้ ปลามันกินเหยื่อแป๊บนึงเราจะได้อธิบายต่อได้อย่างง่ายๆนะครับผมอะ ตรงนี้ โอเคเออ เอ่อ โจจ้าโคล่า สินค้าบริษัทหลักของโจจ้าให้พนักงานตั้งสิบสามเลยเนี่ย ก็น้อย ก็น้อยอยู่นะ เออ เฮ้ย ได้ปลาแบบเอาเข้าสู่มินิเกมได้ไหม ไม่ใช่ว่าแบบเอาน้ำดื่มอะไรพวกนี้มาให้ เราได้สอนต่อได้แบบรวดเร็ว นี่เนาะ เร็วๆ come on กินเหยื่อ แว่นตาที่พัง what the heck is that โอเค ไปทิ้ง อันนี้วิธีการทิ้งง่ายๆนะ คุณเอาแว่นเนี่ยกดค้าง แล้วก็จะลากไปที่ขยะนะผมอะ ถังขยะแหละ อันนี้ก็เซตบีวิธีนะครับผมอะ เฮ้ย ขอร้องเด็กรีบกินเบ็ดหน่อยสิปลา อ่า นี่ไง โอเคเนาะ มา เนี่ย เราก็จะได้ส่วนของเกรดปลาตัวสีเขียวนี่เนาะ เราก็ต้องทำให้ตัวลูกของปลาอยู่ในเขตสีเขียวให้ได้นานๆนะผมอะ ซึ่งเนี่ย ก็จะเห็นในส่วนของแถบข้างๆ มันจะมีในส่วนของตัวบาร์นี่เนาะ ถ้ามันอยู่นานเกรดก็ยิ่งสูงไปเรื่อยๆ และถ้าถึงจุดที่มันกำหนดปุ๊บ เราก็จะได้ปลาแล้วผมอะ โอเค เมื่อกี้ผมได้ปลาฮาลิบุต ไม่รู้เรียกใครนะ ผมเรียกฮาลิบุ ฮาลิบุตไปก่อนแล้วกัน เนี่ยไหมเนี่ย ผมบอกเลยเนี่ย ไอจุดนี้ดูดิ ไม่ดาวทองได้ทางเงินเลยเนี่ย ทีนี้คือแบบดีเดี๋ยวดีงามมากๆ เอาจริงๆนะ โอเค นี่ไง ซีวีด สาหร่ายทะเลฉันในการปรุงอาหาร ฉันอยากได้ปลา ไม่ได้อยาก ไม่อยากได้พวกวัตถุดิบทางทะเล อะไรขนาดนั้น ฉันอยากได้ปลานะพวก อึ๊บ โอเค ติดแล้ว ไป อุ้ยอุ้ยเฮ้ย มีกล่องสมบัติว่ะ ซึ่งในกล่องสมบัติเนี่ยมันจะสุ่มของให้กับเรานะครับผมอะ ซึ่งวิธีก็เนี่ย เราเอาตัวเกียร์ไปอยู่ตรงกล่องสมบัติเนี่ย เราได้ละ นี่ผมอะ แล้วก็จะเลี้ยงให้ได้ก่อน โอเค นี่ปุ๊บ ได้ปลาซาดี แล้วก็เดี๋ยวไหม เราได้กล่อง เราได้ไม้สาม เหยื่อ อันนี้จะเป็นเหยื่อเนาะ แล้วก็ฐาน ซึ่งเหยื่อเนี่ยใช้ในเบ็ดตกปลาขั้น อ่า เรียกไงดีวะ ขั้นระดับสองอะ เออ ขั้นไอ้ที่มันดีกว่าไอ้เนี่ย เออง่ายดิ ไอ้ที่มันดีกว่าไอ้เนี่ยเนาะ เราจะใส่เหยื่อได้ มันจะได้เป็นการแบบตกปลาเร็วขึ้นด้วยเนี่ยผมอะ ปึ๊บ ไม่ทัน เอาตัวนะ เหมือนคลิปที่เปิดมาช่วงแรกนี่คือแบบสอนตุ้ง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 เลย ไม่รู้ดิ คือเรามาเอิญเห็นคอมเมนต์ที่เขียนว่าแบบ เอ้ย เออ ถ้าเล่นเนี่ยก็คือแบบสอนด้วยอะไรพวกนี้นะ ผมก็ อ่ะ โอเค ได้เลยนะครับผมอะ ก็จะพยายามจะสอนให้ได้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมอะ ไม่ได้เป็นการแบบเล่นเพื่อสอนอะ เหมือนเราเล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียวอะเนาะ ปึ๊บ ตักไม่ทันอย่างเดียวเลย จิตใจมันไปสองฝั่งแบบเหมือนเราจะพูด entertain คนดูด้วยแล้วก็แบบอะไรไงเดี๋ยว แฝงความรู้ด้วยอะแล้วก็เล่นเกม ด้วยนะครับผมอะมันก็เลยรู้สึกงงๆหน่อย อ๋อแล้วก็อย่างนึงนะทุกคนอาจจะเห็นตัวรูป ไอ้จางๆเหมือนคีย์บอร์ดเนาะเพราะว่าไอเนี้ยคือผมลอง ไปใส่ ตัว Installer Mod ภาษาไทยอันนึงเนี่ยเนาะ มันเป็น เอส เอ็ม เอ พี ไอ นี่ผมยังไม่ลงลิงก์ให้แล้วกันเนาะ มันไม่อะไรหรอกผมยังรู้สึกว่า ยังไม่น่าเนาะก็คือถ้าแนะนำนะลอง search ใน YouTube เขียนว่า Black Chick อ่ะ เดี๋ยวผมอยู่ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไม่ใช่ลิงก์ดิเป็นลิงก์ช่องของเขาให้แล้วกันนะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นลิงก์ช่องของ Black Chick น่าจะเป็นทางส่วนของทีมผู้พัฒนานะครับผมอ่ะ โอเคโอเคโอเคได้ปลาละ ปึ๊บโอเค ได้ปลาฟอร์เดอร์ ปลาอะไรเนี่ย ปลาลิ้นหมา ชอบลอยติดพื้นทะเลมีตาสองข้างอยู่ด้วยกัน โอ้ปลาลิ้นหมาเลยนะเอาตัวนะไอตอนแรกๆผมมองแล้วปลาพระอาทิตย์ไม่เหมือนชิบหาย ในความคิดของผมอะเออไม่เหมือนจริง โอเคนี่เราได้ปลา ปลาลิ้นหมา ชื่ออย่างดีชื่อภาษาอังกฤษอย่างดีชื่อภาษาไทยปลาลิ้นหมา เออโอเค แล้วเราตกปลาไปเรื่อยๆจน น่าจะถึงประมาณสัก ทุ่มหนึ่งไหมเออน่าจะประมาณสักเก้า พี เอ็ม เลยเนาะแล้วเราค่อยพอ นะครับผมอะ ไปงั้นเราก็ทำแหละแล้วกันเผื่อมีส่วนที่เราคิดว่าจะพูดเราพูดไปเลยแล้วกันเนาะ มาเวขี้เกียจเอาครับผมอะไป ไปทำแล้วครับ โอเคมาตอนนี้ก็หกโมงครึ่งละ ของเต็มแล้วสิ เผื่อนี่ปลาตัวใหม่ได้แล้วมัน ของมัน ล้นพอดีแล้วกลัวปลามันจะหลุดไป โอเคเราเอาปลาส่วนหนึ่งไปขายแล้วก็ เอาไป เก็บของในกล่องปะเออของส่วนใหญ่ไปเก็บกล่องด้วยละ โอเคโอเคผมว่าเราไปนี่เลยไหมนี่ซาลูนไป ดูซิคุณกัสมีของดีไหม มีเบียร์ ควรดื่มพอประมาณ ถ้าพลังงานห้าสิบพลังงานชีวิตสี่ร้อยเอส ยี่สิบสี่ร้อยบ้าเลยล่ะ ต่อมาสลัด สลัดผักสดๆจากสวนกินเพื่อสุขภาพที่ดีพลังงานหนึ่งร้อยสิบสาม ขนมปัง ขนมปังปาเกตกรอบๆห้าสิบ สปาเกตตี้ของโปรดในตำนานเจ็ดสิบห้า พิซซ่าทางเลือกที่ดีสุดๆของทุกช่วงเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ กาแฟกินหอมเกินห้ามใจจะทำให้คุณกระปรี้กระเปร่าแน่นอน ให้พลังงานน้อยมากเลยให้สามเองแต่ให้ความเร็วโอ้ ก็ส่วนไปเป็นสูตรครับแล้วเนี่ยแหละ Complete Breakfast อาหารเช้าแบบครบชุดคุณจะรู้สึกพร้อมออกไปผจญโลก ให้พลังงานเพิ่ม ห้าสิบ Home Farm บวกสองพลังงานอีกสองร้อยอุ้ยอันนี้คือแบบโคตรดีเลย แต่ตังค์ไม่พอ เสียดายป่ะ แล้วของเต็มแล้วนี่หว่าเออลืมเลยเนี่ยนะทักทายคนในนี่สิคุณลุงวิลลี่ ฉันต้องวอร์มเครื่องอีกสักนิดเพื่อเตรียมพร้อมกับคืนอันหนาวเหน็บในมหาสมุทรอีกครั้ง โอ้คุณลุงวิลลี่นี่น่าจะเป็นแบบนักตกปลาในตำนานเลยแหละ ไหนเนี่ยเรามาเราจะแก้มือเกมนี้ให้ได้นะครับบอสไปเล่นกันดีกว่า ไปเล่นกัน นี่ไงวะ เกือบไป โอเคโอเคอยู่ไหน ปึ๊บเออ โอเคมาชีวิตที่สอง โอเคโอเคตายโอเค ปึ๊บปึ๊บยิงยิง ยิง ยิง อีสวยมาได้สวยมาได้สวยเออ เพลงมันเพลงมันแบบเหมือนล้อแบบวายตายแล้ว วายตายแล้ววาย โอเคโอเคฆ่ามัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บเฮ้ยเชียร์ละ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  ว่า โอเคโอเคไป โอเคชีวิตสุดท้ายชีวิตสุดท้ายฮึบ ฮึบ ฮึบ มันตรงนี้ฮึบโอเค มันตรงนี้โอเคเฮ้ยอะไรกาแฟกาแฟกาแฟฮึบเออ จบเกม โอเค ออกดีกว่า เอออะไรวะเนี่ยที่กลับไปชนะเลยอ่ะคดีใคร เออเพิ่งสังเกต ยินดีที่ได้รู้จักผมชื่อฮาวิเป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น เสียงไม่บอกว่ะ <laughs> เสียงมันแบบเหมือนดูเด็กเลยอะโอเค คนนี้ชื่อว่าฮาวิเป็นแพทย์ประจำท้องถิ่นนะครับผมอะโอเค ก็มีหน้าคนเดิมๆนะโอเค ไปเรากลับบ้านดีกว่า ทุ่มหนึ่งแล้วด้วย นี่มันเราเอาปลาที่เราตกมาไปขายกันนะครับผมอะ ว่าเราก็ได้ปลาก็ถือเยอะอยู่นะ ได้ปลาเท่าไหร่วะเนี่ย ได้มาห้าตัวเนี่ย มันดูเยอะอยู่นะ แค่ห้าตัวเอง โอเคไป หายกันดีกว่า แฮปเปิลหอยด้วยกัน โอเค ไปเก็บของ เก็บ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  เอาบนน้ำมาเผื่อด้วย ส่วนพรุ่งนี้ฝนมันหยุดตกแล้ว มาไหนๆก็นั่นละ เราไปดูสภาพอากาศกันดีกว่า พยากรณ์อากาศ มีแดดตลอดวันท้องฟ้าแจ่มใส เออ เริ่มดูดวงเลย เหล่าวิญญาณที่สมองตัวเป็นกลางชะตาชีวิตอยู่ในมือคุณแล้ว วันธรรมดา วันธรรมดาวันหนึ่งนี่เนาะ ไป เราไปนอนกันดีกว่า เรามาดูซิว่า เราผลประกอบการของเรา เป็นไงบ้างนะครับผมในส่วนของการตกปลาห้าตัว โอ้ตกปลาเลเวลหนึ่งเขาจะได้กลายเป็นตกปลาบวกหนึ่งนะครับผมไปดูสิ โอ้สามร้อยห้าสิบห้าเลยเนี่ย ปลาฮาริบุตหนึ่งร้อยปลาลิหมาหนึ่งร้อยเนี่ย อุ้ย แค่ไม่ อันนี้คือขนาดไม่ติดดาวนะ ไม่ติดดาวต้องร้อยหนึ่งเลยเนี่ย โอ้ ราคาดีมากเลยอะ โอเค มา เข้าสู่ในส่วนของวันที่สี่กัน เอาแล้วไงล่ะ ติดลมเลยอยากเรื่อยๆแล้ว โอเค อู้ นี่ไง เริ่มโตแล้ว ไป เรารดน้ำต้นไม้กันดีกว่า เตเดนเตเดนเตนเต เตเดนเตเดนเตนเตเตเตเดนเตนเตเดเต โอเค แล้วตัวสุดท้าย ไป เราไปตกปลากันต่อดีกว่า เราจะไปตกปลา เราจะเป็นยอดนักตกปลาให้ได้เลย โอ้หอยเก็บหน่อย โอเค หอย ไปตกปลาต่อดีกว่า อุ๊บ ไม่ใช่ ปึ๊บ มาโอเค ไปตกปลายาวๆเลยจ้ะ ผมมาเพื่อฟาร์มเงิน ยาวๆเลยครับมา ไป อุ้ย โอเค เผลอๆแบบนี้เผลอๆแบบนี้น่าจะทำ timelapse นะ <laughs> รู้สึกขี้เกียจก็ timelapse ไปก่อน ฮึบมาได้ปลาแล้ว โอเคโอเค โอ้เชียเชียปลดปลดครับ ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค ฮาริบุตชื่อจริงว่ามันอะไรวะ ปลาฮาริบัต อ๋อฮาริบัตเหรอเรียกว่าฮาริบุต อ่านตั้งนานว่าเป็นฮาริบุตโอเคมันคือปลาฮาริบัตนะครับผมอะ จดไว้จดจดจดไว้ โอเคไปตกรัวๆเลยสวยงาม อุ้ยอุ้ยปลาดื้อปลาดื้อปลาดื้อ อุ้ยชิบหายแล้วปลาดื้อ ปลาตัวนี้ดื้อมากๆ ปลาตัวนี้ดื้อมากๆปลาตัวนี้ดื้อมากๆโอเค โอ้เดี๋ยวปลาลิ้นหมา อุ้ยดาวทองด้วยเนี่ย อุ้ย สองร้อยนี่เนี่ยเลยรายได้เนี่ย <laughs> ตัวละสองร้อยแน่ๆเลยติดดาวทองด้วย อุ๊บโอเคไม่ทัน โถ่เอ๋ย ผมว่านะคลิปนี้จะไม่ได้อะไรแน่นอนอ่ะมีแต่แบบตกปลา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 แน่ๆเลย ติดลมครับติดลม ติดลมในการตกปลา โอเคไปเอาตัวนั้นตกปลาก็ตกปลาเพลินจริงๆอ่ะ คือแบบคุณตกปลาแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำของทะเลจากเกมเนี่ยเนาะอืมแล้วก็แบบเราตกปลามันไม่ใช่ว่าแบบ คุณตกปลาไปเรื่อยๆตกขึ้นตกขึ้นมันตกปุ๊บเจอมินิเกมแป๊บนึงเออมันก็ ทำให้ชีวิตเรารู้สึกตื่นขึ้นนิดหนึ่งอะเนาะแล้วอยู่ดีแบบตกปุ๊บเจอปลาแบบหายากเข้าให้อะไรแบบเนี้ย ตื่นเต้นแน่นอนนะบอกเลยถ้าเจอแบบนั้นอะ กดไม่ทันเพราะเปิดตัวนี้ดีกว่าโอเค เมื่อกี้กด Tap to move เลยเนาะ ไม่ได้เปิดจอยสติ๊กเอาไว้ เลย น่าจะยากหน่อย โอเคมาเลย โอเคโอเคโอเคอุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอเคได้ปลามาตัวนึง เฮอร์ลิงคือปลาอะไรอ่ะ
นี่คือ SataKunG ในอีกจักรวาลหนึ่งที่กำลังตัดต่ออยู่นะครับผมอะคือในส่วนของในขณะที่ผมกำลังตัดต่ออยู่อะคือ track เสียงในช่วงกลางๆมันหายไปทั้งก้อนเลยครับผมอะคือตั้งแต่ตรงกลางถึงตอนสุดท้ายมันหายไปเลยนะครับผมอะซึ่งผมก็ได้ทำการหาทุกวิถีทางในการแก้แล้วนะผมอะสรุปมันไม่ได้มันกู้คืนไม่ได้นะครับผมอะก็ผมขออนุญาตจบเพียงแค่เท่านี้นะครับผมอะก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมอะที่จบกันแบบ หน้าด้านๆเลยนะครับผมอะขออภัยด้วย ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมอะสำหรับนี้ไว้มีเพียงแค่นี้แล้วผมอะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปครับผมอะไป